จอทีวีพุ่นตั้งแต่พุ่นเนาะป้อจนสุดพุ่นเนาะอลังการสุดๆเลยป้อบุนึกเลยแบบสิมาเจอแบบนี้เนาะเมื่อกี้คือนุ่นเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของนุ่นเนาะบัตร เอ ที เอ็ม อยู่ลาวนะมาเซ็กมาเซ็กบิลบ่ได้เนาะแล้วก็มาจ่ายเงินน่ะนะบ่ได้รูดบ่ได้แล้วก็ได้ไปแลกเป็นคูปองแบบนี้กันต้อนรับวันคริสต์มาสเนาะก็คือแบบเพิ่นจัดแบบอลังการสุดๆเลยป้อพุ่นต้นคริสต์มาสอยู่ลุมลองขี่ลิฟต์เล่นอยู่เทิงนี้เนาะอ๋อมีหลายสั้นแฮะเอาแล้วเอาไปเอามาเนาะโละไปโละมาเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ทางออกนำก้นฝรั่งอย่างเดียว สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นุ่นกามาอยู่ที่เซ็นทรัลเนาะ central world คืออ่านุ่นมาฮอดนี่คือแบบตะลึงเลยเพราะว่าเพิ่นมีจอทีวีพุ่นตั้งแต่พุ่นเนาะป้อจนสุดพุ่นเนาะแบบจอโคตรใหญ่เลยแบบโอ้โหบ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยบ่เคยเห็นแล้วก็แบบเฮามีจอทีวีก็ประมาณนี้เนาะประมาณเฮายืนนี่ยังแบบน้อยน้อยว่าซั่นใหญ่สุดแล้วแต่ว่าอันนี้คือมาเห็นนี่เหลือเฮือนเฮาอยู่ซ้ำจอนะจอบักใหญ่เนาะมาแล้วแบบคนย่างขึ้นย่างลงคนไปเลาะอยู่ในอ่าเซ็นทรัลหั้นนะแบบเฮาเห็นอยู่กลางทางอ้อบ่ก็หลายเนาะคนต่างประเทศคือแบบหลายแฮงเนาะสมพอที่แบบว่าเขาเจ้ามาเที่ยวอยู่พี่ว่าแบบมันมันมีมันมีเครื่องขายเครื่องของขายหลายแล้วก็มีครบทุกอย่างคนจึงมารออยู่ห้างนี่เนาะแต่ว่านุ่นก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าอ่าเฮาเห็นเฮาก็เห็นแต่ในทีวีเนาะเฮาบ่เคยมาเห็นตัวจริงอ่ะบัดนี้มาเห็นแบบขี่รถลงมามันมันแม่นหว่าคันว่าอ่านหนังสือบ่ได้แบบก็จิบ่ฮู้อะนะ <laughs> จิบ่ฮู้ว่าจุดนี้มันจุดใดจุดนี้จุดใดอะนะก็แบบโอ้ยุ่งยากแฮงแล้วก็แบบมาเห็นก็ตกใจพี่น้องเพราะว่ามันเป็นตึกแล้วก็สูงแฮงเนาะสูงจนแบบคิดว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวใดสร้างเพิ่นเฮ็ดแนวใดสร้างอะนะความแบบใหญ่เนาะตึกตั้งแต่พุ่นพุ่นเพิ่นจะมีสะพานหั่นน่ะสองสะพานเนาะจะมีฝั่งพุ่นแล้วก็ฝั่งพี่อีกเนาะจะเป็นสะพานแก้วเนาะเดี๋ยวนุ่นกับสิพาพี่น้องหันลองไปย่างแล้วก็ลองเข้าไปเบิ่งอันอยู่อยู่ในเบิ่งว่าเพิ่นขายเครื่องขายของเพิ่นขายหยังแด่คือว่ามีคนหลายแท้น่ะเพราะว่าเครื่องคือจะเป็นจะอันหรูหราแต่ว่าคือเข้าไปเบิ่งซื่อๆเนาะบ่ซื้อหยังเพิ่นก็น่าจะบ่บ่ให้ติเนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่ซื้อหยังคือนุ่นฮู้เนาะลองเข้าไปเบิ่งไป จุดนี้จะเป็นจุดที่เพิ่น มาท่ารถท่าหยังหั่นแหละพี่น้องแล้วก็ เป็นบิ๊กซีแถวนี้นะอ๋อบนนี้ใหญ่กว่าแถวอันจุดที่นุ่นเข้าแบบแถวนุ่นอยู่กับมีเนาะนุ่นก็ ไปย่างลิ้นอยู่แต่ว่าบนนี้โห ใหญ่สุดเลยแล้วก็สิพาพี่น้องลองไปย่างสะพานแก้วมันมันจะเป็นจุดที่แบบว่าเราจะข้ามไปเซ็นทรัลนั่นน่ะ เพราะว่า เห็นเขาเจ้าไปอยู่หั่นน่ะเราก็เลยแบบว่าสิลองไปเบิ่งเนาะ ย่างไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อมีคนต่างประเทศแล้วก็มี แบบ วัยรุ่นนักเรียนเนาะ มาย่างเที่ยวตามนี่แบบหลายแฮงเนาะ รถติดอีกแล้วมาติดจุดนี้อีก รถทันก็ได้ เราก็จะย่างไปเรื่อยๆแล้วก็ สิลองมาขึ้นสะพานแก้วของเราเนาะ เพราะว่า มันก็มีคนขึ้นอยู่อะ ลองย่างขึ้นเนาะ โอ้โห คนย่างขึ้นก็มีย่างลงก็มีเนาะฝั่งนี้ก็คือแบบนี้ จะเห็นแบบนี้เลยเส้นทางรถแบบนี้ เราก็สิย่างขึ้น ทางนี้เป็นขั้นไดเนาะฝากพุ่นเป็นขั้นไดเลื่อน โอ้ คนย่างเล่นแล้วก็คนย่างไผมานี่แบบ โอ้ประตูแก้วพุ่นหอดทางพุ่น ใส่แก้วนี่เลย แก้วใสๆเนาะงามมุน คนย่างฝากนี่ คนย่างฝากนั่นเนาะ โอ้โห นี่ โอ้ตกใจอันนี้อยู่ข้างกลางเลย นี่เป็นบิ๊กซีเนาะ อ๋อ โอ้ central world คือใหญ่แฮงเนาะ คนขึ้นลงคือหลาย เดี๋ยวนุ่นกับสภาพี่น้องลงไป เซ็นทรัลเนาะเพิ่น ไปซื้อหยังคือเพิ่นไปหลายแท้น่ะ โอ้ฮ้อนดีได้ คนย่างเข้าไปเนี่ยหลายแฮงก็เลยแบบ โอ้มี ศาลเจ้าเนาะเพิ่น นับถือเนาะ บ่อนเพิ่นก็รับบูชาก่อนสิเข้าไปนี่ เล่นอยู่ในนี้เนาะว้ายมีบ่อนนั่งเล่นมีหยังเนาะ นี่ ทางนี้เป็นตลาดเนาะ นี่คือตลาดนัดอยู่บ้านเรา บ่อนนั่งเล่นคือกัน central world ห้างหรูที่สุดในไทย นี่ตอนนี้ก็ย่างเข้ามาในแล้วก็ กระเป๋าอิหยังเนาะเพิ่นลดมีส่วนลด ส่วนลดส่วนแจกส่วนแถมไปเนาะ คนหลายแล้วก็ข้างในนี่ก็คือแบบ ผู้ใดก็มาเลือกซื้อเครื่องเนาะ โอ้มีหลายชั้นอยู่เด้อ โซนน้ำหอม อืม อุ๊ย ลองลองขี่ลิฟต์เล่นอยู่เทิงนี่เนาะ อ๋อมีหลายชั้นแฮง ขึ้นมาชั้นเทิงแล้วก็เยี่ยมเบิ่งชั้นลุ่มคือ หือ อันนี้จะเป็นบ่อนเพิ่นขายอาหารเนาะ อาหารการกินต่างๆ นี่ชั้นสามเลยเด้ออันนี้ โซนอันนี้โซนโซนหยังนี่ นี่ เป็นบ่อนที่แบบเราเยี่ยมเบิ่งอยู่ลุ่มก็ได้อุ๊ย เขาคือว่าบ่ให้เยี่ยมติ เราลอง มาเยี่ยมเบิ่งอยู่ลุ่มเลยเนาะ นี่ โอ้โฮ เราขึ้นมาชั้นที่สามแล้วแต่ไม่ได้ซื้ออะไร ขึ้นมาดูเฉยๆ อู้ชั้นเทิงพู้นยังลิฟต์ขึ้นมาเรื่อยๆพู้นน่ะ มันจะเป็นอัน คันเราสิว่าก็มันจะอ่า central world มันก็จะเป็นศูนย์รวมสินค้าทุกชนิดแล้วก็ อ่า รวมทุกอย่างเลยที่แบบมันสะดวกสบายให้แก่ ชีวิตมนุษย์เราเนาะคันสิว่าก็ คือมันมีฮอดอันบ่บ่อนเล่นของเด็กน้อยแล้วก็ ส่วนหลายแล้วแบบอยู่ในนี้เพิ่นจะเน้นเป็นอาหารการกินเนาะนุ่นเบิ่งน่ะ คือชั้นสองนี่ส่วนหลายมันจะของกินหมดเลย ของกินแล้วก็แบบ มีหลายแนวโอ้นุ่นสิลองเมือชั้น ชั้นสามเบิ่งเพราะว่าเห็นมันมีมีมีแก้วมีจอกมีหยังหั้นน่ะเอามาเบิ่งแบบอันงามๆหั้นน่ะ ชั้นลุ่มเรายังบ่เห็นร้านแบบเขาขายเครื่องขายหยังเนาะ นี่ แบบนี้เนาะบ่อนเล่นของเด็กน้อย อืม อเมซอน
ไม่เป็น เป็นปีแล้ว
มันตั้งขึ้นมาเลาะซื่อๆว่าอยู่ไหนบักเย็นๆแล้วก็หอมนำ นี่ค่ะ นี่เนาะนุ่นขึ้นมาก็ ประมาณห้าหกชั้นเนาะอันนี้เป็นชั้นสุดท้ายเลยที่นุ่นขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็จะขายศูนย์รวม อ่าอาหารการกินแต่ละแต่ละชั้นก็จะมีเป็นเครื่องขายเนาะเป็นแต่ละเจ้าไปเขาเจ้าเข้ามาขายอยู่ในนี้เนาะมันก็จะสะดวกแล้วก็มันร่มแด่แล้วก็วันนี้นุ่นก็จะมานั่งเล่นอยู่จุดนี้เนาะเพราะว่า อ่าเรามานั่งเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเราก็สิไปเลาะซอกกินข้าวแถว ในนี่แหละแต่ยังบ่แน่ใจว่าสิกินหยัง ร้านอาหารแบบ ส่วนหลายแม่นร้านอาหารต่างประเทศเดี๋ยวเราจะไปเลาะซอก กินแนวที่แบบว่า ที่แบบว่ากินธรรมดาน่ะอ้อ นี่ลงน่าจะเป็นลงทางนี้ก็ได้นี่ มันจะเป็นกลับบ่อนเก่า อ๋อ นี่ ขึ้นทางลงจ้านี่ เบิ่งอยู่เทิงนี่ เทิงนี่จะเป็นแบบ แก้วเลยเพิ่นใส่แบบแก้ว กระจกขาวเนาะคันสิว่า โอ้โฮ สูงมากแล้วก็สวยมาก ตะลึงหลายเนาะในการขึ้นมานี่แล้วก็แบบอลังการสุดๆเลย อ้อบ่นึกเลยแบบสิมาเจอแบบนี้เนาะแบบอยู่ในเพิ่นประดับประดาบ่งามๆคือแบบเราอยู่คือเราอยู่นอกคือเราอยู่อ่ากับธรรมชาติเลยบางบ่อนเขาเจ้าก็ใส่กกไม้ใส่หยังจั่งนี้เนาะแบบ เอามาปลูกจั่งนี้เลยเดะ เนาะ ระหว่างโซนเพิ่นก็ ประดับมางามๆคือแบบมันเป็นห้างแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเลยเขาเจ้ามาขายเครื่องอยู่นี่แล้วก็ ส่วนหลายเป็นห้านอาหารต่างประเทศเนาะคนต่างประเทศมาโละหลายแฮงเนาะ ไป เอาไปซอก อ่ากินข้าวกัน โอ้งามวันคริสต์มาสใกล้จะมาฮอดแล้ว มันนี่ก็เครื่องน้ำหอมคือเก่าเนาะแล้วก็ห้านโทรศัพท์ นี่ เดี๋ยว อันนี้การพอเขียนตอนฮัดวันคริสต์มาสเนาะก็คือแบบ มันจัดแบบอลังการสุดๆเลยป้าปุ่นต้นคริสต์มาสอยู่ลุม อืมสวยมากเลย มีบันไดเลื่อนมีลิฟต์มีอย่างทุกอย่างครบ ไม่จำเป็นออกนอกอยู่ในนี่ก็ได้เนาะแล้วก็เย็นอีกแถมแอร์เย็นไป ต่อ ลงไปเลยบ่ อ๋อขึ้นมา อ๋อคริสต์มาสวันคริสต์มาสที่มาฮอดนี่เนาะ จัดยิ่งใหญ่อลังการสุดเลย งามสุดๆเนาะ โอ้บริเวณรอบข้างแม่ได้ต้นคริสต์มาสเนาะ มันก็มาเห็นเนี่ย จะร้องไห้ใหญ่สุดๆเลยค่ะเห็น เกิดมาไม่เคยเห็นเนาะเมื่อกี้เข้าไปเบิ่งแล้วก็ให้ ตะกล้องถ่ายรูปให้ด้วยแล้วก็เฮาก็สิออกไปซอกกินข้าว เอาแล้วเอาไปเอามาเนาะโลกไปโลกมาเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ทางออกน้ำก้นฝรั่งอย่างเดียวหั้นน่ะ โอ้นี่นี่จะเห็นแล้ว เราจะมา หาร้าน กินข้าวกัน โต๊ะเต็มอ่ะ โอ้โห เฮา เฮาไปซื้อแล้วก็เฮาก็มาเลาะซอกโต๊ะนั่งกิน ตอนนี้คือเฮาซอกบ่อนกินข้าวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นุ่นสั่งเป็นหมี่แบบนี้เนาะ หมี่โบราณเขาว่า แล้วก็เมื่อกี้คือนุ่นเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของนุ่นเนาะบัตร เอ ที เอ็ม อยู่ลาวนะมาเช็ค มาเช็คบิลบ่ได้เนาะแล้วก็มาจ่ายเงินน่ะนะบ่ได้รูดบ่ได้แล้วก็ได้ไปแลกเป็นคูปองแบบนี้ก่อนที่จะมาจ่ายอยู่ในห้างเซ็นทรัลเนาะ เวลามาฮอดก็จะมีจุดที่แบบว่า อ่าเราต้องไปแลกคูปองด้วยตัวเองหั้นนะก็จะอยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะอ่าแม่ค้าเพิ่นก็จะแนะนำให้เราบ่อนที่เราจะไปแลกแล้วก็เราก็จะมาซื้อของกินได้หั้นน่ะเนาะเดี๋ยวนี้นุ่นก็ หาได้แล้วอืมจะกินแล้วนะคะ ตากล้องของเรากินข้าวเหมือนเดิมค่ะกินข้าวผัด แต่บ่รู้ว่าสิแล้วแล้วบ่ กินก่อนเลย อืม อร่อยมากเลยอะ อยากส้มหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นใส่ผักกาดส้มเนาะ ระหว่างที่กินข้าวเนาะข้าวผัดกุ้งของเตากล้องเฮามาฮอดแล้ว นี่ เห็นเขาเจ้าใส่มะนาวแล้วก็ กิน นี่ เอาอีกแล้วนุ่นสิลองก่อนอีกแล้ว ลองใส่หน่อยหนึ่งเนาะ เห็นเขาเจ้าใส่มะนาวแซ่บซั่น ลองใส่ซื้อ โอ้โฮสดๆเลย ลองกินคำหนึ่งเด้อบ่กินกุ้งก็ได้บ่ต้องเครียดเดะ อืม อร่อย แต่กินของตัวเองดีกว่าเดี๋ยวกินมื้อ อ่าเมื่อวานซืนกินแล้วก็ ก็แบบเครียดให้นุ่นเนาะแบบว่านุ่นซิมของกินของลาวหั้นน่ะหลายโพดว่าซั่นตัวเองกินบ่พอกิน โอ้อย่า แซ่บสุดของนุ่นน่ะ ลักกุ้งแล้วหนึ่ง อืมโคตรแซ่บ กินกุ้ง หือจงสองตัวตากล้องได้แล้ว เนาะ อืม คนย่างมาเลาะอยู่นี่หลายหลายแล้วบัดนี้ เขาเจ้าย่างเข้ามาเนาะแล้วมาเลาะอยู่ห้างนี่แหละบางคนก็ซื้อเครื่องบางคนก็แบบ แค่มาย่างเลาะกินข้าวซื่อๆน่ะอ๋อคนน่ะทั้งพิลึกอยู่ชั้นใดก็แบบว่า คือว่าเต็มแต่ละโต๊ะเมื่อกี้ก็ซอกนั่งโต๊ะทำอิฐว่าสินั่งอยู่ทางพู้นแหละแต่ว่า โต๊ะเต็มก็เลยแบบมาซอกนั่งแถวนี้ ตอนนี้กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตากล้องก็ กินกุ้งเหลืออีกแล้วมันจะมีอันนั้นอีกก่อน เอามา กินแล้วแล้วตอนนี้ไป เอาสิออกไปแลกคูปองเขาคืนเพราะว่าเมื่อกี้แลกไปห้าร้อยบาทเนาะ ไม่แน่ใจว่าสิได้เท่าไหร่ น้ำหวาน กินบ่น้ำหวาน ไม่กิน ต้องคืนไหมคะ ขอบคุณค่ะ เลขคืนอ่ะ สามร้อย สิบสองบาท เขากินหมดไป ประมาณ ร้อยปลายนี่แหละ ว่าเขาเรียกห้าร้อย สามร้อย นี่แหละ ไปกลับ